สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือแบงค์20 รุ่นพิเศษครับ เป็นแบงค์20 ชนิดโพลิเมอร์ครับ เป็นแบงค์20 รัชกาลที่ 10 สำหรับใบนี้นะครับ ผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นนะครับ ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีครับ ใบละ 80,000 บาท สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่มีแบงค์ใบนี้และอยากขายให้กับผมไวๆนะครับ คุณผู้ชมบอกใต้คลิปเลยครับ ว่าคุณผู้ชมอยากขายให้ผมครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่บอกว่าพี่ครับผมไม่มีรถส่วนตัวสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากขายกับผมไม่มีรถส่วนตัวนะครับ ผมพร้อมที่จะเดินทางไปรับซื้อถึงตัว หน้าบ้านคุณผู้ชมนะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นระบุบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมอยากขายให้กับผม 80 คน ผมก็จะมานั่งอ่านคอมเมนต์นั่งอ่านไล่นะครับว่าใครอยู่ใกล้กับผมมากที่สุด ใครอยู่ใกล้กับผมมากที่สุดณขณะนี้ ผมเดินทางไปรับซื้อทันที ส่วนคนไหนอยู่ต่างจังหวัดกับอยู่ไกลๆ ผมขอตอบตรงๆและกราบขออภัยมาว่า ผมขอรับซื้อเป็นวันหน้าครับ วันนี้ขอรับซื้อคนบริเวณใกล้ๆก่อนครับ คุณผู้ชมครับมาดูรายละเอียดของใบนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะต้องมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างฮะ จุดแรกครับพญาครุฑ พญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนนะฮะพญาครุฑเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายปีกขวากับหางเนี่ยเป็นสีเขียวเข้มครับ ตัวเลข 20 บาทมีขีดสีขาวข้างในนะครับ 1 2 3 4 ครับ รูปพระราชวังครับ ตัวเลข 20 บาทนะขีดสีขาวข้างในก็ 1 2 3 4 ครับ รูปพระมหากษัตริย์2พระองค์ท่านครับอันนี้คือด้านแรกฮะนี่คือด้านแรกของแบงค์20 ใบนี้ แล้วด้านที่ 2 มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างฮะไปดูด้านที่ 2 พร้อมๆกันเลยครับ ย้ำนะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีแบงค์20 ชนิดโพลิเมอร์ใบนี้แสดงความคิดเห็นคำว่ามีครับมีค่ะใต้คลิปให้ผมทราบหน่อยครับ บอกให้ผมทราบด้วยนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ใบครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่พร้อมจะขายกับผมขอคนที่แบบพร้อมให้ขายผมจริงๆนะครับผมพร้อมที่จะเดินทางไปรับซื้อในทันทีครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นผมยังอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนผมพักอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะผมพักอยู่ในตัวอำเภอเมืองดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยู่ทางภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนพะเยาน่านอุตรดิตถ์นะใครที่อยู่จังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอกผมนะว่าคุณผู้ชมนั้นมีแบงค์ใบนี้ทั้งหมดกี่ใบ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำงานอยู่กรุงเทพล่ะเฮ้ยพี่ครับผมอยู่ภาคเหนือนะผมลงมาทำงานกรุงเทพแล้วครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมส่งคลิปนี้ไปให้ญาติพี่น้องที่ภาคเหนือดูครับว่าเขานั้น มีหรือเปล่าถ้าเขามีนะฮะสิ่งแรกนะเขาจะต้องมาตอบผมนะครับว่ามีแบงค์20ชนิดโพลิเมอร์ใบนี้ทั้งหมดกี่ใบนี่คือสิ่งที่หนึ่งนะสิ่งที่สองให้ระบุบ้านเลขที่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะฮะ พอเขาระบุมาแล้วผมจะไปไล่อ่านทีละคอมเมนต์ฮะคอมเมนต์ไหนอยู่ใกล้ผมมากที่สุดผมไปคนนั้นก่อนนะอันนี้ผมแจ้งให้ทราบให้ทราบตรงๆนะ เพราะว่าคุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่ครับผมอยู่นราธิวาสครับคุณผู้ชมคอมเมนต์นราธิวาสมาอีกคนหนึ่งคอมเมนต์อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนผมขอไปซื้อคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมพักอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่คือความจริงที่ผมแจ้งให้ทราบครับ อ่ะไปดูด้านที่2กันครับ ด้านที่2จุดแรกที่คุณผู้ชมจะต้องดูฮะพญาครุฑพญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนนะฮะ พญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายเป็นชมพูปีกขวาเป็นม่วงฮะ ตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมเลข2กับตัว e จะต้องมีนะฮะ ไอ้ข้างล่างนี่ไม่ต้องสนใจแต่เลข2กับตัว e ผมให้ดูนะ เลข2กับตัว e จะต้องมีนะคุณผู้ชมบางท่านบอกเฮ้ยพี่ครับผมมีแค่ตัว e เลข2ผมไม่มีได้ไหมไม่ได้อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะว่าไม่ได้ ใบนี้จะต้องมีเลข2กับมีตัว e นะเลข2กับตัว e จะต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะ ลูกดอกไม้สีส้มครับตัวเลข20บาทตรงนี้ครับ ลูกดอกไม้ให้กับอาจารย์1รูป2รูปครับ ตัวเลข20บาทครับ นายหลวงรัชกาลที่10ครับ ตรงนี้เขียนว่า20บาทรัฐบาลไทยครับ แล้วก็ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับ ตัวเลข20บาทตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มีตัวเลข20บาทข้างล่างเนาะ มีตัวเลข20บาทตรงนี้พื้นที่ใสๆข้างบนนะพื้นที่ใสๆข้างบนตรงนี้ ถ้าดูดีๆเนี่ยมีตัวเลข20อยู่ในเนื้อที่ใสๆด้วยนะ แจ้งให้ทราบเนาะ ตรงนี้ฮะ เลข2นะเลข2กับจอจานเลข2กับจอจานจะต้องมีนะ คุณผู้ชมมันท่านบอกว่าเฮ้ยผมมีจอจานไม่มีเลข2ขายได้ไหมไม่ได้ฮะ แจ้งให้ทราบนะฮะ เลข2กับจอจานจะต้องมีผมมาสรุปให้ฟังนะ สรุปให้ฟังนะ แบงค์20ใบนี้เนี่ยผมรับซื้อใบละ 80,000 บาทนะและผมพร้อมที่จะเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านที่คุณผู้ชมอยู่ฮะ แต่สำคัญที่สุดคือเลข2จอจานจะต้องมีนะ เลข 2 กับตัว E จะต้องมีฮะ ใครมีใบนี้บ้างฮะ แสดงความคิดเห็นให้ผมทราบครับใครมีใบนี้เขียนคำว่า2จอจานทับ 2E นะใครมีใบนี้แสดงความคิดเห็นนะครับ2จอจานทับ 2E ให้ใต้คลิปให้ผมทราบครับ และระบุเลขที่บ้านหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดผมพร้อมที่จะเดินทางไปรับซื้อทันทีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คุณผู้ชมระบุใต้คลิปเสร็จปุ๊บผมต้องดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นอยู่ใกล้ผมหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมอยู่ใกล้กับที่ผมอาศัยผมพักอยู่ณขณะนี้ผมไปทันทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดหนองคายจังหวัดกระบี่จังหวัดนราธิวาสผมก็ไปครับแต่ยังไม่ใช่วันนี้ขอเป็นวันหน้าอันนี้พูดตรงๆเนาะ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าคุณผู้ชมแต่ละคนนั้นเขียนถึงผมว่าอย่างไรบ้างอ่ะไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปพร้อมๆกันเลยเนาะ คุณผู้ชมครับนี่คือ ความคิดเห็นแรกในคลิปนี้ครับ ความคิดเห็นแรกเป็นของคุณมณี พึ่งพันธ์นะครับ คุณมณีครับผมขออนุญาตยกความคิดเห็นของคุณมณีมาอ่านนะครับ คุณมณีเขียนว่ามี10 บาทปี56จะซื้อจริงไหมแต่บ้านฉันอยู่ระนองนะ เหรียญ2 บาทสีทองสีเงินก็มีหลายปี49 47 54ถ้าจะมาทางภาคใต้ก็บอกมาสิคะจะบอกที่อยู่ให้ค่ะอ่ะคุณมณีครับผมตอบคุณมณีใน ข้อความเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้คุณมณีเนี่ยมาอ่านอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ขอบคุณคุณมณีนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเป็นความคิดเห็นของ นายกมลพิกุลเงินนะครับ นายกมลครับผมขออนุญาตหยิบความคิดเห็นของนายกมลมาอ่านนะครับ นายกมลเขียนว่าผมมีครับหลายเหรียญตามที่คุณโอบิโตะต้องการผมสะสมเหรียญมานานหลายปีแล้วครับ แบงก์ก็มีครับหลายแบบตรงตามที่คุณต้องการผมอยู่ชลบุรีครับ ถ้าต้องการซื้อจริงๆโทรติดต่อผมมาครับ นายกมลครับถ้าวันไหนผมไปถึงจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวผมโทรติดต่อไปนะครับ มาดูความเห็นถัดไปนะครับความคิดเห็นตรงนี้เป็นของคุณสมชายการ ยาวงศ์นะ คุณสมชายครับผมขออนุญาตหยิบมาอ่านนะครับ คุณสมชัยเขียนว่าลุงอยู่บ้านเลขที่ 117คุณผู้ชมครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเขียนเหมือนคุณสมชัยเขียนอ่ะเห็นไหม คุณสมชัยเขียนว่าลุงอยู่บ้านเลขที่ 117 ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามเขตจังหวัดฉะเชิงเทรามีแบงค์เก่าเหรียญพิเศษเหรียญโบราณอยากให้มารับซื้อถึงบ้านคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูผมอยู่ฮะคุณผู้ชมดูตัวอย่างของคุณสมชัยกัญญาวงศ์ฮะผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยระบุอย่างนี้นะครับพอคุณผู้ชมระบุอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมมาอ่านข้อความปุ๊บผมจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยู่ใกล้ผมคนไหนอยู่ไกลผมนะดังนั้นผมขอขอบคุณคุณสมชัยกัญญาวงศ์มากฮะที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากขายเหรียญอยากขายแบงค์ให้กับผมนะพอดูจบคลิปแล้วถ้าคุณผู้ชมมีเนี่ยคุณผู้ชมมาเขียนเหมือนคุณสมชัยกัญญาวงศ์นะฮะผมจะได้รู้ว่าตอนนี้ผมพักตรงนี้นะและบ้านคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ผมจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมคนนี้อยู่ใกล้คนนั้นอยู่ไกลถ้าคนไหนอยู่ใกล้เนี่ยผมสามารถเดินทางไปรับซื้อวันพรุ่งนี้ได้เลย แต่ถ้าคนไหนอยู่ไกลเหมือนกับคุณสุนชัยเนี่ยที่อยู่ จังหวัดฉะเชิงเทราถ้าอยู่ไกลเนี่ยวันหน้าผมค่อยไปนะครับ ดังนั้นผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยดูตัวอย่างของคุณสมชัยกัญญาวงศ์เอาไว้ครับ ขอขอบคุณคุณสมชัยกัญญาวงศ์มากครับคุณสมชัยครับคุณสมชัยมีญาติพี่น้องอยู่ทางเหนือไหมฮะถ้าคุณสมชัยมีญาติพี่น้องอยู่ทางเหนืออยู่ทางกลางเนี่ยผมรบกวนคุณสมชัยนะส่งคลิปนี้ไปให้ญาติพี่น้องคุณสมชัยดูครับและให้เขานั้นมาคอมเมนต์ครับผมจะได้รู้ว่าญาติพี่น้องของคุณสมชัยนั้นอยู่จังหวัดไหนบ้างครับ มาดูความคิดเห็นตรงนี้ครับความคิดเห็นตรงนี้เป็นความคิดเห็นของกัญญารัตน์สามเมืองนะครับ คุณกัญญารัตน์ครับคุณกัญญารัตน์ผมขออนุญาต เอาความคิดเห็นของคุณกัญญารัตน์เนี่ยเอามาอ่านนะครับ คุณกัญญารัตน์เขียนว่า กำลังหุงข้าวอยู่คนข้างบ้านเรียกมีชาวต่างชาติมาหา พอออกไปดูมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งพูดว่า ผมโอบิโตะรับซื้อเหรียญเก่าคุณทิ้งบ้านเลขที่และที่อยู่ไว้ใต้คลิป ผมเลยตามมาจากข้อความในคลิปครับไม่ทราบว่าตอนนี้สนใจขายแบงค์เก่าหรือเปล่าครับ หนูเข้าไปในบ้านไปหยิบแบงค์100มาขายค่ะ ได้เงินสดมา 85,000 บาทอีกอย่างคุณโอบิโตะพูดดีมากและแนะนำดีมากค่ะ คุณผู้ชมครับและนี่คือความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ครับใครอยากให้ผมไปรับซื้อถึงบ้านก็สามารถเขียนบ้านเลขที่มาได้นะครับ สำคัญมากที่สุดนะฮะในคลิปนี้แบงค์20 ชนิดโพลิเมอร์ในคลิปนี้คือใบที่ผมอยากได้มากณขณะนี้นะครับ ใครมีแบงค์20 ชนิดโพลิเมอร์ในคลิปนี้นะฮะ ช่วยตอบผมข้างล่างหน่อยครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนมีญาติพี่น้องอยู่ทางเหนือนะฮะและญาติพี่น้องของคุณผู้ชมนั้นมีแบงค์20 ชนิดโพลิเมอร์ ก็ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูครับ และให้เขานั้นช่วยมาตอบผมด้วยครับ